สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดียูทูบเบอร์ ทุกท่านทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แม่ห่างหายกันไปนานครับผม โทรศัพท์เดี๋ยวตายเดี๋ยวใช้ได้ครับ <laughs> ก็ฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ พบกับผมกับส.รัฐนากรผู้บุญดั้มซิ้งครับผม สำหรับวันนี้ก็พาทุกคนมาชมเจ้า แม่มารีวิวก็ได้ครับผม ซูมิโตโม่ครับ เอส เอช หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งสามศูนย์นั่นเองครับ ไม้แกะกล่องครับท่านผู้ชม อย่างสวยครับ วันนี้ก็ได้รับการรีวิว ทุกท่านอาจจะได้ชมกันไปแล้ว หลายๆคลิปครับสำหรับคลิปนี้มาชมรถ ใหม่แกะกล่องครับ อย่างสวยครับท่านผู้ชม โอ้โห ใหม่ถอดด้านครับ ซื้อมาในราคาผ่อนครับ เอาไว้ลงงานครับเกี่ยวข้าวเสร็จก็ จัดการนะฮะ หน้าดินครับ รับ บริการ ทุกรูปแบบครับขุดสระถมที่นะ กับเสียก้านะครับ เดี๋ยวเบอร์โทร ให้ไว้ท้ายคลิปครับ ใครมีงานสนใจติดต่อได้ครับกับรถใหม่ นะครับ ทีมช่าง ครับ นี่ก็เจ้าคุณปูครับ ทันเรอร์ สุดยอดจริงๆครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชม ขึ้นมาดู ภายในกันบ้างครับ ไม่แกะกล่องครับสติกเกอร์ยังไม่ได้แกะเลย ถุงยังไม่ได้ฉีกเลยครับ สุดยอดครับภายในก็กว้างขวาง โอ้โหที่นั่งข้างหลัง พูดได้ว่าสมราคาสมน้ำสมเนื้อครับ <laughs> ใครเคยใช้อยู่ก็ ทักทายมาให้ความรู้กันได้นะครับ ท่านผู้ชม แท็กกี่เซนไม่รู้ครับ <laughs> โรลเลอร์ หนึ่ง เจ็ดตัวครับแคเรียหนึ่งตัว
รอใหญ่นี่เนาะแก๊สใหญ่นี่เนาะ
ครับ
ใหญ่นี่
ใบแท็กน่าจะแปดสิบเซนเนาะ
แปดสิบแล้ว
ครับ แม่ไม่แกะกล่องครับไม่ถอดด้าม
กูวางไหนสางมันมันใจกันกูแห่นบอก
เอามองไหนก็ได้ครับ <laughs> นี่แล้ว
บอกแล้วบอกเนี่ย ตัวนี้ตัวตัวไหนมันสำคัญกว่ามู ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้อ่า
ให้ผมขึ้น
คนทนครับคนทน
มันโทษ
คนทนเลยก็ได้
มาไปก่อน
<laughs> เจิมรถไหมครับเจิมรถไหมพี่น้อง อ่าแต่ของรถ <laughs> ถือรถใหม่มามั้งครับ เอินใส่บริการนะครับพี่น้อง กับทีมงานโชคนุภาเจริญทรัพย์ เขตตำบลโนนค้อเขตอำเภอเพิ่มบุญทรีครับน่าจะรวย
อ่าผูกหน่อยก่อน มึงได้ผูกแขนมึงได้ไฟผูกแขนเขาด้วยกัน
ไปใช้กับไปครับขอให้ได้จ้าง
โอ้ยให้คนนี้นี่
ลองรถบ่ทันได้อยู่
ให้คนนี้ให้คนนี้ให้คนนี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขามาคำมาพูดเจ้าของรถเจ้าของร่าง เป็นผู้รักสมรักษา
เออ
อย่าให้มันเสียสีเสียอย่าให้มันเสียเสียเสียงน้ำได้ฟอก ให้คล้ายหน้าคล้ายตาได้เอามาหอดมาเฮือนนะ
เออ
ให้มันขับมันคูนเพียง
รับทุกงานเฮ็ดทุกอย่าง
ครับ สวัสดีครับฝากทีมงานน้ำเมย์ด้วยครับเด้อ
อ่าฝากทีมงานฝากฝาก
มาบาทนี่
ฝากทีมงานติดต่องานนะเบอร์โทร
ฝากทีมงานน้ำเมย์
เบอร์โทรเบอร์โทร
ทีมงานทุกพานุครับ ศูนย์แปดห้าเจ็ดเจ็ดสี่แปดสามสองสองครับบริการทุก
อ่า อ่า
ระดับประทับใจ
เออ
กูว่าวังหันมึงทายเบิดบ่โอ้ตาย
อ๋อรับงานเนาะรับงานทุกอย่างครับกุศลถมที่
เฟซไปอู้ดิ
เนี่ย ทุกอย่างครับหม่างพ่นหม่างหยังครับ
ไม่น้อย เขาเฟซไปอู้ดินี่
รับทุกงานครับผม
ยังโดยใช่
ผู้ใดสนใจติดต่อได้ครับเบอร์โทรเมื่อกี้ครับผม ชมในคลิปเลย <coughs> ไป เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูเครื่องครับ ระบบ แพร control ครับ รถใหม่ครับ ดูดีทุกอย่างครับผม เครื่องน่าจะเป็นเครื่อง อีซู นะครับ อีซู เอส เอส ศูนย์สาม ซี เจ เจ หนึ่ง เอ็ก เค เอส เอส ศูนย์สาม ระบบระบายน้ำ สุดยอดครับ ของใหม่ยังไงก็ดูดีครับ <laughs> ยอดเลย มองได้ก็งามครับมองได้ก็งามบ้างไงพี่น้อง ซูมิโตโม่นะครับ รุ่นเก่าก็มีครับนุ่น คันนั้นไม่ทันใช้ครับซื้อใหม่เลย <laughs> งานเยอะครับเยอะครับเก่าไม่ทันต้องเอาใหม่มาจัดครับ ยอดครับพี่น้อง
โอ้มันมีสองขั้นสามขั้น
สุดยอดบุกี้ครับ เป็นบุกี้ห้าฟัน พี่น้อง ประมาณกี่คิวครับท่านผู้ชมย้อนแสง ใครรู้ตอบมาในคอมเมนต์ด้วยนะครับ คอมเมนต์มาทักทายกันได้ครับ ไม่ใช่ว่ารีวิวแต่รถใหม่นะครับรถเก่าจะรีวิวให้ดู นี่นะครับ <laughs> ไม่ทันงานครับงานเยอะ ซื้อทีเดียวสองคันเลยครับ สุดยอดครับสุดยอด สุดยอดทีมงาน โชคภาณุเจริญทรัพย์นะครับ สนใจก็ รถเก่าครับ ปีที่แล้วครับ เอ เค หนึ่งร้อยยี่สิบลุยแหล่ สำหรับปีนี้ครับรถใหม่ จัดเลยครับ ใครสนใจติดต่องานครับผม มาเจอกับทีมงานรถดำบ้างครับ เออ สุดยอด ถอนถอน นั่นแล้วนั่นแล้ว
สองยูทูบ
เฮ็ดจังได๋เหี่ยนี่ส่องหยังเหี่ยนี่
สองยูทูบ บอกดีๆบอกดีๆเขาอัดวิดีโอดอก
<laughs>
เออ
มาครับมาพี่น้องมาเจิมเบิ่งนี่
ไปทั้งเมียครัว
เนี่ยสุดยอดครับ
นี่บ่
ย่างหมูย่างหมู <laughs> สุดยอดครับสุดยอด
ฮะ
ไอ้รถเนี่ยอัน อันมีอ่อนในนะมันนุ่นสวน
อ่า
บอกไปเลย
พี่นี่ พี่นี่ลอยชิบหาต้องติดเทอร์โบนะครับ
แม่น
อ่า
แกเราจะมาเพิ่น
บดติดดอกอันมือใหญ่ดอกชีวิตตุ้งหัว
โอ้โหมันเหี้ยอยู่
ไปเรียนอยู่หน่วยค่าหน้างานน่ะโอ้ย รถแม่นี่ก็ติดลมผักติดลมนี่
ไปก่อนไปก่อน <laughs> ไปก่อนไปก่อน ฝากไปด้วยนะครับท่านผู้ชม ฝากช่องสรกรเพิ่มพูนดั้มซิ่งด้วยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ จากกันไปด้วยกับ เจ้าซูมิโตโม เอส เอช หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ